เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือเครื่องจักรของธุรกิจเสียหาย เราซื้อใหม่สร้างใหม่ หรือหาสินค้ามาทดแทนให้โดยไม่ซ่อม ข่าวดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ทำประกันอัคคีภัยทั้งในส่วนของประกัน เอส เอ็ม อี และในส่วนของประกันบ้านด้วยนะคะ กรณีเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องจักร เครื่องมือต่างๆนะคะ หากเกิดการเสียหายขึ้นมาจากภัยที่ระบุไว้ในกรมธรรม์นะคะ บริษัทจะทำการจัดหาใหม่ให้ หรือหาของมาทดแทนของเดิมให้ ซึ่งหลักการตรงนี้นะคะ เราจะทดแทนให้โดยไม่หักค่าเสื่อมราคาด้วย อาทิเช่นค่ะ ฝนตกฟ้าผ่าเปรี้ยงมานะคะ ทีวีในบ้านเราเนี่ยเกิดไฟช็อตขึ้นมาและมีร่องรอยของประกายไฟนะคะ ทีวีเครื่องนี้เนี่ยเราอาจจะซื้อมา ห้า ปีแล้วก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเสียหายขึ้นมานะคะ กรมธรรม์คุ้มครอง บริษัทประกันค่ะจะเข้ามาตีราคาว่าทีวีที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นยี่ห้ออะไร ขนาดจอเท่าไหร่นะคะ สเปคแบบไหน มูลค่าที่มีอยู่ในท้องตลาดตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ เขาก็จะชดเชยมาเป็นตัวเงิน เพื่อให้เราไปซื้อทีวีเครื่องใหม่มาที่สำคัญดีมากๆเลยนั่นก็คือไม่มีการหักค่าเสื่อม เพราะว่าเนื่องจากเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเครื่องมือเครื่องใช้โดยทั่วไปอะค่ะ เมื่อเราซื้อเข้ามาเรามีการใช้งานเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยบริษัทประกันนะคะ เขาก็จะหักค่าเสื่อมราคา ซึ่งบางทีเนี่ยอย่างทีวีอะค่ะ ใช้มาแล้ว ห้า ปีหักค่าเสื่อมไปอาจจะเหลือแค่หลักร้อย แต่สำหรับของชับสามัคคีประกันภัยค่ะ เราชดใช้โดยการไม่หักค่าเสื่อม เมื่อเกิดความเสียหายขึ้นมานะคะ ตีมูลค่าราคาปัจจุบันเท่าไหร่ชดเชยมาให้ไปซื้อเครื่องใหม่ได้เลยค่ะ กรมธรรม์ระบุไว้ชัดเจนนะคะ ในหมวด สองจุดหก เดี๋ยวครูเอ๋แปะไว้ให้ด้วยในเรื่องของการชดใช้โดยการเลือกทำการสร้างให้ใหม่ หรือจัดหาทรัพย์สินมาทดแทน ครูเอ๋วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ